สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว waraporn buasri เป็นนักกายภาพบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร วันนี้ครูพรจะมาสอนการลุกขึ้นนั่งไปยืน โดยจะฝึกเพื่อเพิ่มการ ยืนทรงตัวและก็ฝึกการถ่ายน้ำหนักไปทางด้านหน้านะคะ ต่อไปจะเป็นการฝึกการลุกขึ้นยืนนะคะ โดยนักเรียนจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ขณะที่นักเรียนนั่งแล้วเข่าจะงอ 90 องศา เท้าสองข้างกางออกเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนการฝึกคือผู้ปกครองหรือผู้ฝึกให้นักเรียนจับที่ราวสองข้าง มือสองข้างจับที่ราวนะคะ คนฝึกอยู่ทางด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ มือข้างหนึ่งจับไว้ที่หัวกางเกง อีกข้างหนึ่งคอยประคองตรงเข่า เพราะว่านักเรียนของเราจะมีปัญหาเข่างอไม่สามารถเหยียดตรงได้สำหรับบางเคสนะคะ ค่ะ การฝึกก็เดี๋ยวให้คนฝึกให้สัญญาณกับนักเรียนโดยการ ให้น้องแนนโน้มตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ลุกขึ้นยืน 1 2 3 พร้อมกัน ขณะยืนตรงให้จับที่สะโพกหนึ่งข้าง อีกมืออีกข้างหนึ่งจับที่เข่า เพื่อที่ให้เข่าเหยียดตรงนะคะ จากนั้นพอยืนได้เท้าวางที่พื้นทั้งสองข้าง ผู้ฝึกเปลี่ยนมือทั้งสองข้างจับที่สะโพก กดน้ำหนักลง ให้เป็นจังหวะ นี่คือเป็นการฝึกยืนนะคะ การฝึกการทรงตัวนี้ก็นักเรียนจะได้ฝึกการยืนทรงท่าขาเหยียดตรง เท้าลงน้ำหนักที่พื้นก็จะได้ลดแรงตึงตัวเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ ฝึกการถ่ายน้ำหนักไปทางด้านหน้า ค่ะ วันนี้ครูพรก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ